แล้วจนกระทั่งในที่สุดก็มีลูกกัน
ใช่ก็
เป็นพ่อของลูก
ก็ในที่สุดก็หนูจำได้ว่าหนูมีลูกตอนอายุยี่สิบกว่า
อืม
อืมก็มีลูกตอนอายุยี่สิบกว่าแล้วก็ อ่าตอนนั้นก็ยกน้ำชา
อืมสู่ขอ
อืม ใช่ยกน้ำชาถูกขอที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
อืม
ไม่ได้คิดตั้งใจมีลูกด้วยนะคะมันมีเอง
<laughs> หมายถึงอยู่ในเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าไปอยู่ฮ่องกง
เดี๋ยวหนูก็ไปฮ่องกงเดี๋ยวเขาก็มาอยู่เมืองไทยส่วนมากส่วนมากหนูจะอยู่เมืองไทยเป็นหลักเขาก็จะมาเดือนหนึ่งสองสามครั้ง
เอาไปไปมา เอา อืม
มาอยู่แล้วแต่งานเขาบางทีก็อ่าทุกครั้งที่อาทิตย์หนึ่งเขาจะอาจจะมาอาทิตย์หนึ่งบางวันก็มาวันหนึ่งบางวันก็มาสี่ห้าวันอย่างเงี้ยมันแล้วแต่งาน
อืมอืม
เพราะว่าเขาต้องบินไปทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอ่อนั่นคือเอาละนั่นคือสามีคนที่สองก็ได้อะเรียกว่าคนที่สองก็ได้ตามที่ลิลลี่คิด
ใช่ต้องเรียกคนที่สองคนที่หนึ่งตอนนี้เขาก็เป็นวัน number one
ยังยังเป็น number one ในใจเราอยู่เนาะ
ใช่
อ่าโอเคก็ได้แล้วคนที่สามล่ะเดี๋ยวสิอันนี้ในที่สุดอยู่แล้วก็แล้วก็เลิกกันใช่ไหมเดี๋ยวเอาเอาเอา
ใช่รักรักเลิกเลิก
รักรักเลิกเลิก
รักรักเลิกเลิกเลิกกันไปเลิกกันไปหนูมีหนูเลิกกันไปกับเขาหนูมีแฟนใหม่
อืม
มีแฟนใหม่อ่าเป็นเอ่อนักการเมืองแล้วก็เป็นคนอังกฤษหนูก็บอกเขาแล้วก็คุยกันเออเขาก็อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่เขาก็ไม่ไปไหนพอหนูเลิกกับคนนี้เขาก็กลับก็คุยกันก็เป็นก็เป็นปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นเออเราเลิกกับหนูเขาก็ไปมี
คนอื่น
คนอื่นมีแฟนใหม่คือเราอยู่เหมือนกันเหมือนเพื่อนมากกว่าค่ะ
เออ
แต่มันมีแต่เขาเรียกความผูกพันความห่วงใยอย่างนี้มาก
เพื่อนสลับแฟนเพื่อนสลับ สลับ สามีอ่าไม่รู้จะเรียกว่าไงสลับก็
ประมาณนั้นแหละค่ะ
สลับไปสลับมา
ไม่เคยรู้สึกเป็น feel สามีเลย
เอาเหรอ
รู้สึกเป็น feel เพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
แล้วไปเลิกกันตอนตอนไหนแล้วก็อืมไม่รู้จะถามยังไงอะเนี่ยไปเลิกกันตอนไหนตอนที่ เดี๋ยวนะมันจะมีเลิกแบบ แบบเด็ดขาดกับไม่เด็ดขาดใช่ไหม
ตอนนี้
ตอนนี้เด็ดขาดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เพื่อไม่กี่วันก่อนที่หนูจะดังเนี่ย เขาพอหนูดังแล้วเขาบล็อกหนูเลย
เออนั่นแหละ
หนูมีความรู้สึกว่าน่าจะเลิกขาดแต่ไม่เป็นไรหรอกหนูเชื่อว่าอีกประมาณสองสามปีสี่ห้าปีเขาก็กลับมา
อันนี้ <laughs>
เพราะมันก็เป็นอย่างนั้นตลอด
อ๋อเหรอ
อืมก็เดี๋ยวเขาก็กลับมา
ทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงบล็อกขาดเลยเอาแหละรักๆเลิกเลิกเท่าที่ผ่านมาเออแล้วทำไมถึงรักๆเลิกเลิก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ถ้าเขาเขาให้เหตุผลยังไงตกลงใครเลิกใคร ในแต่ละรักรักเลิกเลิกที่ผ่านมาในแต่ละครั้งอ่ะ ครั้งแรกเลยอ่ะ
ครั้งแรกเหรอคะส่วน
ครั้งแรกที่เลิก
ครั้งแรกที่เลิกส่วนมากจะเป็นหนูหนูยังเด็กหนูเป็นคนยังเด็กอยู่
อืม อ่ะเราเลิก
แล้วทีนี้แบบว่าหนูอยากเป็นดาราส่วนมากหลักๆคือจะเป็นเรื่องดารามากกว่า
อ่า
กับทุกคนเลยเป็นเรื่องดาราเรื่องอยากหาเงินอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เชื่อไหมว่าเขาให้อ่าเขาให้เงินหนูมา
เยอะแยะเขารวยนี่ใช่ไหม
เขาให้เงินหนูมาหนูเก็บเงินอะด้วยความที่หนูชอบเที่ยวผับใช่ไหมคะ
อืม
ตอนอายุยี่สิบนิดๆอ่ะหนูเปิดผับเป็นของตัวเองเลย
โอ้
ใช่หกเดือนเจ๊งเลยผับเจ๊ง
โอ้ เหรอ
เพราะว่า หนูก็หุ้นกับรุ่นพี่ค่ะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าบริหารยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าอยากเป็นเจ้าของผับสักครั้งหนึ่ง
อืม อืม
หนูก็ไปเปิดแล้วก็หกเดือนก็เจ๊ง
อืม
หนูก็เอาเงินกับเขานั่นแหละก็ไปไปเปิด
ไปเปิดมา
เขาก็ด่าก็ว่าหนูก็ทำอะไรก็ โดนหลอกโดนหลอกตลอดเขาบอกคุณอย่าคิดหาเงินได้ไหมส่วนมากก็จะขอร้องเลยอย่าหาเงินได้ไหมอยู่เฉยๆไม่ได้เหรออยู่เฉยๆก็ปวดหัวแล้วจะไปหาเงินทำไมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แค่อยู่เฉยๆก็ปวดหัวแล้วเออ
ใช่ บอกว่าก็ฉันอยากหาเงินช่วยคุณอ่ะคุณพูดแบบนี้อีกแล้วก็ผมบอกว่าคุณทำไม่ได้
เออ
อย่าบังนะฉันจะฉันจะหาเงินมากกว่าคุณอีกรอคอยดูเขาก็บอก
นี่
ถ้าคุณทำได้นะขนาดระดับผมสอนคุณยังไม่ได้เลยจะมีใครที่ไหนสอนคุณได้เขาก็พูดกับลี่อย่างนี้ลี่ก็ตามนั้นเลย
อืม
จนทุกวันนี้ลี่ก็ได้เงินหนึ่งล้านบาทได้แล้วลี่ก็โทรหาเขาบอกว่าเห็นไหมปีเตอร์ฉันทำอุ้ย พูดชื่อไปแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกคนชื่อปีเตอร์ตั้งเยอะแยะอืม
เออก็เห็นไหมฉันทำงานได้เนี่ยฉันได้เงินหนึ่งล้านบาทหนึ่งก็ทะเลาะกันใหญ่มาก
อืม อย่า
ก็บอก สุดท้ายคุณก็เลือกคุณก็เลือกชีวิตคุณแล้วคุณมาขอให้ผมช่วยทำไม
อืม
ก่อนที่จะดัง เขาให้อ่าหนูขอให้เขาช่วย เขาบอกว่าหนูจะให้เขาไปเทรดให้หนูอีกรอบหนึ่งเขาไม่เทรด
เทรดคือขายหุ้น
เขา อ่าเขาเทรดบิตคอยเป็นที่ปรึกษาบิตคอยทั่วโลกอะค่ะ
อ๋ออ๋อบิตคอยอ๋อ
เออหนูจะขายคอนโดแล้วเอาเงินตีกลับให้เขาอีกรอบนึงเพื่อไปเทรดให้หนูเขาบอกไม่ช่วยเขาไม่ช่วยอะไรแล้วถ้าอยากจะทำงานจริงๆด้วยตัวเองหาเงินได้ด้วยตัวเอง
เออ
ไปเรียนอ่าจี้กงกังฟู
อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าหนูชอบเล่นโยคะคุณไปเรียนเรียนแล้วคุณไปเป็นหนึ่งในอาจารย์ผมจะ แพงขนาดไหนผมก็ยอมจ่ายถ้าคุณได้เป็นหนึ่งในอาจารย์ได้ผมจะเปิดสถาบันให้คุณหนูก็ตกลงเพราะมันไปไหนไม่ได้แล้ว
อืม
หนูก็คิดว่าไปขายหมูกรอบก็ได้
<chuckles>
ไปขายเสื้อผ้าก็ได้
อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้วหนูก็ตกลงตามนั้นแต่พอหนูเริ่มวางทุกอย่างละวางอยากเป็นดาราไม่เอาละ จนสุดท้ายก็ ไปโหนกระแสก็บูมขึ้นมาเลยพอบูมขึ้นมาก็บอกเขาสุดท้ายหนูก็ผิดคำพูดกับเขาอีกก็ยังเลือกเป็นดาราอยู่เขาก็กดก็บล็อกหนูไปเลยหนูคิดว่ารอบนี้จะ
อ้าว อืม
อ่ารอบนี้น่าจะนานคือเราเราเราไม่ได้อยู่ด้วยกันปีนี้ปีที่ห้า แต่รู้สึกเลิกขาดขาดเนี่ยเลิกกันขาดขาดก็
อืม
ช่วงอ่าสาม สองสามปีที่แล้วคือเลิกขาดก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
อืมก็สองสามปีที่แล้ว ก็มามาวันนี้แหละก็รู้สึกขาดอีก
อืม
อืม
นั่นนั่นนั่นคือขาดไปแล้วอันนี้ยิ่งขาดหนักเข้าไปใหญ่คือ
อันนี้ยิ่งขาดหนักเข้าไปใหญ่
คือความที่ยังเป็นพ่อของลูกว่างั้นอ่ะใช่ไหมเขาก็ยังไปไปมามาเที่ยวไล่เที่ยวคือกันอยู่เอ่อแต่ตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
ขาด สะบั้นไปแล้วเป็นเพราะว่าเขาบล็อกการติดต่อกับลิลลี่
ใช่เขาบล็อกหนูไปเลยปกติหนูจะเป็นหนูบล็อกเขา
อ๋อเหรอ
ปกติจะมีแต่หนูบล็อกเขาเดี๋ยวตอนนี้เขาบล็อกหนูไปเลย
อื
อืมแต่หนูคิดว่าไม่เป็นไรประมาณสองสามปี
ม
เขาก็น่าจะกลับมาหนูคิดว่าแต่หนูไม่ได้รอนะคะคนใหม่เข้ามาได้นะคะเพราะว่าเขาก็มีแฟนใหม่นะคะ
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
แล้วทุกวันนี้ก็คืออ่ะแล้วหลังจากนั้นอันเนี้ยคือคนที่สองเป็นพ่อของลูกแล้วก็มามามีแฟนเป็นชาวอังกฤษหนึ่งคนเป็นคนที่สามใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคนที่สามก็อดีตนักการเมืองหนูเลิกกับเขาแล้วก็มาเจอนักการเมืองแล้ว
อ๋อโอเคนักการเมืองคนไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งโอเคเอ่อแล้วแล้วก็เลิกกับนักการเมืองคนนี้
ใช่แล้วก็เจอคนอังกฤษ
คนอังกฤษเอ่ออีกคน
ใช่คนอังกฤษก็เกือบแต่งงาน
อืม
อืม
ยังก็ไม่ได้แต่งทำไมถึงไม่ได้แต่งทำไมถึงเลิกกัน
เอ่อจับได้ว่าเขาไปคุยกับคุณหมอเขาไปคุยกับผู้หญิงแล้วเป็นหมอ อืมแต่ทุกวันนี้เขาก็แต่งงานกันไปแล้ว
อืม อ๋อโอเค
แต่ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันแต่อย่างน้อยหนูก็เบาใจเอออย่างน้อยเขาก็เป็นถึงขั้นหมอนะ
เออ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 
เออเขาดีกว่าหนูเยอะเลยเออดีแล้ว
เออเอาเออ